เราจะรู้สึกว่ามัน น่าเบื่อ เพราะว่า ต้องทำ กิจวัตร หรือว่าการปฏิบัติที่อาจจะดู ซ้ำไปซ้ำมา สร้างจังหวะก็สร้าง กันเป็นชั่วโมง เดินจงกรมก็เดินกันเป็นชั่วโมง ทั้งวันก็มีแต่สร้างจังหวะเดินจงกรม นะเป็นหลัก สำหรับคนใหม่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แต่ว่าจะไปมองว่ามันเป็นเรื่องซ้ำซาก ทำซ้ำๆมันไม่ใช่แปลว่าเป็นเรื่องซ้ำซาก ชีวิตเราเจริญได้ก็เพราะการทำสิ่งซ้ำๆกัน เราก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่แค่นั้นแหละ เราอยู่ได้ก็เพราะการหายใจเข้าหายใจออกแค่สองอย่างเท่านี้แหละ หัวใจเราก็เต้นแล้วเต้นเล่า มันก็เต้นซ้ำๆกัน ไม่รู้กี่ล้านครั้งแล้ว ถ้ามันไม่เต้น หรือมันเต้นผิดจังหวะเปลี่ยนจังหวะเพราะมันเบื่อมันอยากจะเต้นจังหวะใหม่ๆบ้าง เรานั่นแหละที่จะเดือดร้อน มันก็เต้นจังหวะนี้แหละแค่นี้ ก็เพราะมันเต้นจังหวะ ซ้ำๆไปซ้ำๆมานี่แหละก็ทำให้เราอยู่ได้ ทุกวันเราก็ต้องกินข้าว ก็กินข้าวทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ มันก็ทำให้เราอยู่ได้ ถ้าจะไปเปลี่ยนกินข้าวไม่เป็นเวลาบ้างมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวกินตีหนึ่งบ้างเอาเดี๋ยวกินโมงเช้าบ้างนะเดี๋ยวกิน สามทุ่มบ้าง ให้มันแปลกๆออกไปให้มันดูใหม่ออกไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา ชีวิตเรานี่ที่เจริญมาได้ก็เพราะการทำสิ่งซ้ำๆอย่าไปคิดว่ามันต้องทำอะไรใหม่ๆแปลกๆอันนั้นมันเป็นเรื่องของกิเลสแล้ว มันไม่ใช่เป็นเรื่องของ การดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามปกติ แม้แต่การเรียนหนังสือของเรา เราเขียนกอไก่ขอไข่ได้ก็เพราะเราทำซ้ำๆจะท่องศัพท์ จะท่องอาขยานก็ต้องท่องซ้ำๆนะศัพท์บางตัวนี่กว่าจะจำได้มัน ต้องท่องจำไม่รู้กี่ครั้ง ให้เราอย่าไปรังเกียจนะอย่าไปหน่ายแหนงการทำอะไรซ้ำๆนะเดี๋ยวนี้เราไปเชิดชูว่ามันต้องมีอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ นะฟังเพลง ไม่กี่ครั้งก็เบื่อแล้วก็ต้องมีเพลงใหม่ต้องมีเสื้อผ้าชุดใหม่ต้องมี อาหารแปลกๆใหม่ๆแม้แต่ยาสีฟันก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อกันไปเรื่อย เราไปเชิดชูไอ้ความแปลกความใหม่ จนลืมไปว่า ของที่ทำซ้ำๆนี่แหละมันเป็นเป็นหลักเป็นแกนเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิต ที่เราปฏิบัตินี่ จะว่าไปนี่มันก็ยังเรียกว่าสบายนะให้เรานึกถึง นะชาวนาชาวไร่นี่เขาทำงานหนักกว่าเราเยอะ ตื่นเช้าต้องไปนาต้องไปไร่ นะต้องไปตากแดดตากฝน นะจับจอบจับเสียมขุดดิน กว่าจะกลับมาก็ค่ำมืด งานที่เราทำจึงยังสบายกว่าแม่ค้านี่ก็ต้องตื่นมาตีสามตีสี่แล้วก็กินไม่เป็นเวลาต้องอยู่ในตลาดต้องเจอกับอะไรต่ออะไรมากมาย เรียกว่าเป็นประเภทต้องหาเช้ากินค่ำ กรรมกรก็ยิ่งแล้วใหญ่ ต้องเสี่ยงอันตรายตากแดดตากฝน ไม่รู้จะมีกินหรือเปล่า แต่นี่เราอยู่นี่ ก็เรียกว่ากินอิ่มนอนอุ่น ไม่ได้ใช้แรงอะไรเจอแดดมากเราก็หลบเข้ามาในศาลาในกุฏิ ฝนตกก็ยังมีที่พักพิง ไม่ต้องไปคอยดิ้นรนเอาตัวรอด ก็เพียงแต่ว่าทำในสิ่งที่มัน อาจจะดูซ้ำๆนะแต่ที่จริงมันไม่ซ้ำซากนะมันไม่จำเจหรอก เพราะว่าการดูใจเนี่ยให้เราสังเกตดูนะใจของเรา ถ้าเราดูใจของเรามันก็จะเห็นว่ามันออกมา ใหม่ๆอยู่เรื่อย มันมีลูกไม้ใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อย มันไม่ใช่เรื่องซ้ำซาก แต่ว่ามันเพียงแต่เป็นกิจวัตรที่เราไม่คุ้น แต่พอทำไปทำไปก็จะเริ่มคุ้น นะแล้วการปฏิบัติก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย ก็ต้องยอมนะต้องยอมสู้กับจิตที่มันพยศ จิตตอนนี้เรามันใหม่ๆมันจะพยศ มันมันเสพติดกับ ผัสสะมันเสพติดกับรูปรสกลิ่นเสียงมันเสพติดกับแสงสีเสียง ในชีวิตประจำวัน โทรทัศน์เอ่ยนะอาหารอร่อยอร่อยเอ่ย ผู้คนที่ได้พูดคุยกันสนุกสนาน พอเข้าไปเสพมันเข้ามันก็ติดพอเข้ามาอยู่ที่นี่มันก็โหยหา โหยหารสชาติเดิมๆหรือว่ารสชาติใหม่ๆมันก็เหมือนคนที่ติดยานะ พอไม่ได้เสพยาพอไม่ได้เสพบุหรี่หรือไม่ได้ กินกาแฟมันก็จะพยศปั่นป่วนเรียกว่าลงแดง การเสพติดในผัสสะแสงสีเสียงมันก็เหมือนกับการ เสพติดชนิดหนึ่ง พอไม่ได้เสพอย่างที่เคยเสพมันก็ ป่วนเป็นอาการลงแดงอีกแบบหนึ่งเป็นอาการลงแดงทางผัสสะ อันนี้เราก็อย่าไปยอมแพ้มันนะต้องอดทน บางทีก็ต้องให้กำลังใจกับตัวเองบ้างนะ ให้กำลังใจตัวเองให้สู้ อย่างพระที่ท่าน ปฏิบัติในสมัยพุทธกาลนี่ท่านก็มีหลายวิธี วิธีหนึ่งก็คือการปลุกปลอบจิตใจตัวเองให้สู้ จิตเอ๋ยจงตื่นเถิดนะ เจ้าจงทำตนให้เป็นที่พึ่งนะ เพราะว่า ทำตนให้เป็นที่พึ่งนั่นแหละก็จะได้ที่พึ่งที่หาได้ยาก บางทีท่านก็ปลุกนะให้ตื่น ให้กำลังใจจิตใจของตัวเอง นะให้พยายามมีความเพียร เพื่อให้จิตเป็นที่พึ่งของตนเองให้ได้ แต่บางท่านนั้นก็รู้ว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล ท่านก็ใช้วิธีตำหนินะเจ้าจิตตัวร้ายนะ เราจะไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของเจ้า นะกามนี่เป็นของเผ็ดของแสบ เราจะมุ่งแต่พระนิพพาน อย่างเดียว นี่ท่านก็บางท่านก็พูดอย่างนี้เลยตำหนิจิต ว่าเราจะไม่ยอมอยู่ในอำนาจของเจ้า เจ้าไม่รู้หรือว่ากามนี่เป็นสิ่งเผ็ดแสบ กามในที่นี้ก็หมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงที่มันน่าพึงพอใจ กามมันเป็นสิ่งที่เผ็ดแสบเป็นทุกข์ เจ้าจะทุกข์ไปกับมันหรือนะเราจะไม่ยอมอยู่ในบังคับของเจ้า เพราะเราจะมุ่งแต่พระนิพพาน แต่บางท่านบอกว่า วิธีนี้ไม่ได้ผลนะจะปลุกปลอบจิตก็ไม่ได้ผล นะจะตำหนิมันไม่ได้ผลก็ต้องด่ามันเลยนะเจ้าจิตผู้ชั่วช้า เจ้าจะเพลินกิเลส ไปอย่างเหมือนเดิมไม่ได้ เราจะบังคับเจ้าให้อยู่ในอำนาจเราจะปลูกเจ้าให้อยู่กับสติเอาไว้ บางทีต้องว่ามันอย่างนี้เลยตำหนิมันแรงๆก็ต้องมีหลายวิธีนะเรื่องของใจเนี่ยบางทีก็ต้องปลุกปลอบให้กำลังใจ พอปลุกปลอบให้กำลังใจมันก็ กลับระทดระทวย กลับกลายเป็นอ่อนแอขึ้นมา ก็ต้องตำหนิบ้าง ตำหนิไม่ได้ผลก็อาจจะต้องตวาดใส่ พระที่ท่านใช้วิธีการ เหล่านี้ที่พูดมาก็ได้ผลนะ ท่านก็ได้บรรลุธรรมจากการที่รู้จักเกี่ยวข้องกับจิตใจของตัวเอง ใจนี่มันก็ มี หลายแบบหลายรสนะ ให้เราศึกษาดูใจของเรา การที่มาเจอกับสภาพที่ลำบากในทางจิตใจ มันไม่ใช่ลำบากทางกายแต่มันลำบากทางจิตใจหมายความว่าจิตมันไม่สามารถจะ ทำตามความเคยชินได้ อยู่ที่บ้านเนี่ย จิตมันสบาย จิตมันอยากไปกินเราก็ไปกินตามมันจิตมันอยากดูหนังเราก็พามันไปเสพหนัง จิตมันอยากจะไปเที่ยว เราก็พามันไปเที่ยว เรียกว่าเราอยู่ในอำนาจของมันตลอด แต่พอมาอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ยมันก็จะอึดอัด นะมันก็จะต่อสู้ มันก็จะกระสับกระส่ายมันก็จะพยศ ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เห็นอาการของมัน การที่พาตัวเองมาอยู่ในที่ลำบาก มันก็ได้เห็นนะ รู้จักจิตใจของเราจริงๆ คนเราเนี่ย อย่างที่เราก็เคยสังเกตได้ คนเราเวลาอยู่ในที่สบายแล้วเนี่ย มันก็ ไม่ค่อยได้เห็นตัวเองเท่าไหร่ เหมือนกับเวลาเราสบาย เรา เรามั่งมี ก็มีใครต่อใครมาหา ทุกคนก็อยากเป็นเพื่อน อย่างตอนนี้ผู้ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิก เหรียญเงิน ก็มีเพื่อนเยอะ มีญาติเยอะ ใครๆก็มาเสนอตัวเป็นเพื่อน ใครๆก็มาเสนอตัวเป็นญาติ ในสภาพแบบนี้ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร ไม่รู้หรอกว่าใครจริงใจ ไม่จริงใจ แต่พอลำบาก ก็จะได้เห็นเลยว่า เห็นความจริงว่าใครจริงใครเทียม ใครเป็นมิตรแท้ ใครเป็นมิตรเทียม ฉันใดก็ฉันนั้นเวลาจิตมันลำบากเนี่ย จิตมันก็จะเห็นเลย จิตเราก็จะเห็นจิตเลยว่ามันเป็นยังไง ธรรมชาติของจิตเป็นยังไง เวลาลำบากแล้วคนไหนที่จิตสู้ คนไหนที่จิตอ่อนแอก็ได้เห็นตรงนี้ ถ้าอยู่ในสภาพสถานการณ์ปกติเราไม่ค่อยเห็นหรือรู้จักจิตใจของเราเท่าไหร่ พูดง่ายคือไม่ค่อยรู้จักตัวเอง แต่พอได้มาอยู่ในสถานที่แบบนี้ก็ได้เห็น เห็นตัวเอง เห็นจิตใจของตัวเองว่ามันจริงแค่ไหน ให้ความยากลำบากนั้นเป็นของดี เพราะฉะนั้นเราก็ ให้เรามองหัดมองในแง่นี้บ้างนะอย่าไปหัดมอง ในแง่ที่ว่าโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลย มันไม่มีประโยชน์ที่จะ บ่นที่จะคร่ำครวญ ไปคิดถึงความสุขสบาย ที่ทำอะไรได้ตามอำเภอใจ ในอดีต อันนั้นไม่เป็นประโยชน์ ให้เรามายอมรับปัจจุบัน แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะมองมันในแง่ดีว่าเออ ยังดีกว่าไปเป็นชาวนาชาวไร่ยังดีกว่าพวกกรรมกรที่เขาต้อง อาบเหงื่อต่างน้ำ ให้เราก็แค่เดินไปเดินมาแค่ยกมือสร้างจังหวะ ถ้ามันจะตายก็ให้มันรู้ไป ต้องบอกกับใจของเราอย่างนี้ ต้องสู้ หาวิธีที่จะ ทำให้จิตใจของตัวเอง นะมันมีกำลังขึ้นมา และสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้เราระลึกว่า มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะ ทำสี่ห้าวันแต่ว่าถ้าทำอย่างจริงจัง จริงจังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงซีเรียสนะ อย่าทำด้วยอาการที่หน้าดำคร่ำเคร่ง ปฏิบัตินี่มันปฏิบัติแบบแบบไม่ต้องเคร่งไม่ต้องเอาเป็นเอาตายอยู่แล้ววางใจให้ดีวางใจให้สบายสบายแต่ทำเรื่อยๆนะถ้าเราวางใจแบบนี้ สี่ห้าวัน มันก็จะได้ผลที่คุ้มค่า สามารถจะไปใช้กับชีวิตของเราที่เหลือได้ วิชาบางอย่าง ความรู้บางอย่าง มันก็ใช้ได้เพียงบางขณะบางช่วง การฝึกบางอย่าง มันก็ได้ใช้เพียงบางสถานการณ์เช่นเท่านั้นเอง อย่างผู้ที่ฝึกโอลิมปิกมาเนี่ยเด็กๆนะมาฝึกยิมนาสติก เพื่อจะไปแข่งโอลิมปิกตั้งแต่ห้าขวบ ตั้งแต่ห้าขวบก็ถูกดึงมาฝึกกันแล้ว วันละสิบชั่วโมง เหยียดแข้งเหยียดขา ทำสารพัดเป็นเวลา เจ็ดแปด ปี เพื่อจะได้มาเล่นโอลิมปิก แค่ไม่กี่ชั่วโมง แค่ไม่กี่วัน พวกวิ่งแข่งก็เหมือนกัน วิ่งมาเป็นหลายๆปีเพื่อจะได้มาแข่งกัน ร้อยเมตรนี่ก็แค่สิบวินาทีเท่านั้นแหละ เสร็จแล้วก็ อาจจะไม่ได้ใช้อีก โอลิมปิกเที่ยวหน้าก็อาจจะไม่ได้เข้ารอบกับเขา ฝึกมาแทบตายเป็นปีเป็นสิบปี ได้ใช้แค่ สามสี่ วัน หรือพวกที่เป็นพนักงานต้อนรับโอลิมปิกนี่ก็เหมือนกัน ฝึกมาเป็นปีนะ เพื่อมาทำหน้าที่การเชิญเหรียญ ฝึกฉีกยิ้มวันละหลายชั่วโมง เป็นเดือนนะ ยิ้มโดยการคาบตะเกียบแล้วยิ้ม ฉีกยิ้มให้ได้เห็นฟัน หกถึงแปด ซี่ เป็นชั่วโมงชั่วโมง ยืนให้ตรง เอาหนังสือวางไว้บนหัว ไม่ให้ตกลงมา ใครทำหนังสือตกลงมา ก็ถูกตัดคะแนน แล้วก็อาจจะถูกไล่ออก ตกรอบไป ไม่ได้ยืนเปล่าๆ ยืนไปชั่วโมง เอาเข่าหนีบ กระดาษเอาไว้ ก็ฝึกมาเป็นเดือนนะ เป็นเดือนเดือนเพื่อจะมาใช้แค่ สองอาทิตย์เท่านั้นแหละ แล้วหลังจากนี้คงไม่ได้ใช้อีก แต่การปฏิบัติของเราเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็ทำแค่ สามสี่ วัน แต่ว่า ถ้าทำให้ดีทำให้เป็น มันก็ มีประโยชน์เกื้อกูล เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิต เจอทุกข์นะ ก็แก้ทุกข์ได้ ให้ความทุกข์นี่มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกล้วนๆนะ แต่ที่จริงแล้วอยู่ที่ใจของเราเป็นหลัก มันอยู่ที่ว่าเราวางใจอย่างไร ถ้าเราหัดดูใจแล้วก็ฝึกใจของเรานะอย่างสม่ำเสมอ ให้สตินะเข้ามาครองใจ อันนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถจะเผชิญกับความผันผวนปรวนแปรในชีวิตได้ ชีวิตนี้มันก็ มีขึ้นมีลง มีได้มีเสีย นะ มีเจอมีจาก มีพบมีพราก ก็เรียกว่าโลกธรรม ชีวิตเป็นอย่างนี้ บางทีก็ราบเรียบบางทีก็เหมือนกับมีพายุ เป็นเรื่องที่เราคุมไม่ได้ ไม่ว่าเก่งแค่ไหนบางทีก็ธุรกิจก็ต้องล้มละลาย ไม่ว่าเก่งแค่ไหนก็ต้องเจอกับนะความสูญเสีย ของลูกบ้างของเมียบ้างของตัวเองบ้างความเจ็บความป่วย สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครจะควบคุมได้ เวลามันเกิดขึ้นแล้วมันป่วยการที่จะโทษชะตากรรม มันป่วยการที่จะ ไปโทษใครต่อใครว่าทำไมถึงต้องเป็นฉัน แต่ว่าสิ่งที่ มันจะช่วยได้คือการวางจิตวางใจให้เป็น การฝึกจิตให้ดีก็ทำให้เราสามารถเจอแรงกระทบกระแทกได้ ไม่ว่ามันจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ถ้าเรามีสติรักษาใจไว้มันก็ทำให้จิตเราเป็นปกติได้ การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะถ้าเราปฏิบัติให้เป็น นะไม่ใช่เก่งแต่เรื่องการทำพิธีกรรม เก่งแต่เรื่องการให้ทาน มีทานที่ไหนเราก็ไปที่นั่น หรือว่าเก่งในเรื่องของพิธีการพิธีกรรมอย่างนั้นมันไม่พอ ต้องให้ไปถึงใจให้ฝึกเข้าไปถึงใจ นะให้ใจเรามีสติมีปัญญา เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นจิตใจก็ไม่หวั่นไหวไม่ว่าสุขหรือทุกข์ เมื่อเกิดสุขหรือว่าเมื่อได้โชคได้ลาภ จิตใจก็ไม่ ยินดีปลาบปลื้ม จนลืมตัว นะเมื่อสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป หรือว่าเมื่อประสบข้อกรรม ใจก็ไม่ตกต่ำ และสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยสติและปัญญาเป็นหลักนะ ธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ยอย่างแรกที่เป็นประโยชน์กับเราคือมันช่วยทำให้เราเนี่ย ตั้งรับกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ไม่ว่าบวกหรือลบไม่ว่าได้โชคหรือว่าเจอเคราะห์เราก็รักษาใจปกติได้ หรือว่าเวลาเจอสิ่งต่างๆ เจอรูปที่น่ายินดี ใจก็ไม่เพลิน ได้ฟังคำพูดที่ไม่น่ายินดี จิตก็ไม่ตก จิตเป็นปกติได้ อันนี้ต้องอาศัยธรรมะโดยเฉพาะสติและปัญญา ทำให้ใจเรานิ่งสงบ บางทีก็เรียกว่านะมีอินทรียสังวร อินทรียสังวรก็คือการที่รักษาใจให้ เป็นปกติได้โดยที่ไม่ขึ้นไม่ลง ไม่เกิดอาการชอบหรือชังไปตามสิ่งที่เห็น บางคนจะบอกว่าโอ๊ย เวลาเจอสิ่งดีๆฉันสุขแต่ว่าเวลาเจอสิ่งไม่ดีฉันไม่ทุกข์ได้ไหม มันทำไม่ได้ ใจที่สุขมาก เวลาเจอสิ่งที่น่ายินดีพอเจอสิ่งที่ไม่น่ายินดีมันก็ต้องทุกข์ มันเหมือนกับว่า ยิ่งอยู่บนที่สูงมากเท่าไหร่ตกลงมาก็ยิ่งเจ็บ ไม่อยากตกลงมาเจ็บๆก็อย่าไปขึ้นสูงมาก ใจที่มันปล่อยให้ลอยสูงเพราะยินดีในสิ่งที่น่าพึงปรารถนา เวลาพลัดพรากจากสิ่งนั้นมันก็ต้องตกลงมาเจ็บเป็นธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเรารักษาใจเป็นปกติได้เออ ได้โชคได้ลาภก็ไม่ได้ปล่อยใจลอยมากใครก็ชมเรา เราก็ไม่เพลิน นะเพราะเรารู้ว่าของพวกนี้มันเป็นของไม่เที่ยง เรารู้มันว่าเป็นของไม่เที่ยงเรารู้ว่าสักวันหนึ่ง สรรเสริญก็จะกลายเป็นนินทา และเมื่อสรรเสริญกลายเป็นนินทาเป็นคำตำหนิจริงๆเราก็ไม่ทุกข์ คนที่ดีใจหัวเราะ เวลาร้องไห้ก็ร้องไห้ดังนะ หัวเราะเสียงดังเมื่อได้ สิ่งที่พึงปรารถนา มันก็ต้องร้องไห้หรือกลายเกลี้ยวด้วยเสียงดัง เมื่อพลัดพราก จากสิ่งนั้นไปหรือเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา หัวเราะกับร้องไห้นี่มันมาด้วยกัน หัวเราะดังเท่าไหร่ร้องไห้ก็ดังเท่านั้น ถ้าไม่อยากร้องไห้เสียงดังก็อย่าไปหัวเราะดัง มันเป็นกฎเป็นเกณฑ์ธรรมดาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในการที่เรามีสติเนี่ยมันก็ทำให้เราเจอสิ่งต่างๆเราก็ไม่ทุกข์ อินทรียสังวรคืออันนี้ ไม่ได้หมายถึงการควบคุมตาหูจมูกลิ้นกาย อันนั้นเป็นเรื่องศีล ศีลนี่เป็นเรื่องการควบคุมกายวาจา แต่ว่าอินทรียสังวรนี่เป็นเรื่องของการทำใจฝึกใจ ธรรมะในพุทธศาสนานี่มันจะมีสองระดับ ระดับแรกคือเป็นการตั้งรับ ตั้งรับคือว่าเห็นอะไรก็ตามใจนิ่ง ต้องฝึกตรงนี้ด้วยไม่ใช่ฝึกให้ไม่เห็น อย่างเราฝึกเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปฝึกว่าอย่าไปมองอย่าไปดู นะภาพที่มันไม่น่าดู อย่าไปเล่นเกมที่มันอันตราย ถ้ามันมีภาพลามกก็ต้องปิดกั้นไม่ให้เด็กเห็นควบคุมเว็บไซต์ ปิดเว็บไซต์หรือว่าปิดช่องทางไม่ให้เด็กเห็น อันนั้นก็มีประโยชน์อยู่แต่ว่า มันก็แก้ได้ไม่ตลอดมันไม่สามารถป้องกันได้ทุกเวลา ก็ต้องฝึกให้เด็กเนี่ยเขา รู้จัก นะรักษาใจไม่ให้เป็นทุกข์หรือว่ากระเพื่อมหรือว่าไม่ให้จิตเป็นอกุศล นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นี่เด็กเขาก็ต้องสามารถจะเข้าไปเห็นจนได้ ภาพที่มาทาง อินเทอร์เน็ตภาพที่เห็นทางโทรศัพท์มือถือหรือคลิปวิดีโอ มันแพร่หลายไปหมดแล้วจะปิดทางไม่ให้เด็กเห็นเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าต้องฝึกอีกทางนึงคือฝึกให้เด็กเขา รู้จักมองหรือว่าเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วจิตไม่กระเพื่อมจิตไม่เป็นอกุศล อันนี้เรียกว่าต้องมีธรรมะเป็นเครื่องตั้งรับ ตั้งรับเพื่อไม่ให้จิตนี้ มันหวั่นไหวจิตเป็นอกุศล ก็ต้องมีสติมีปัญญา สามารถที่จะ มองให้มันเป็นธรรมดาได้ หรือว่าสามารถจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ อันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ คือนอกจากตั้งรับแล้ว ยังสามารถที่จะรู้จักฉวยรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ อย่างพระในสมัยพุทธกาลนี่ท่านก็จะ มีวิธีการหลายอย่าง มีเรื่องเล่ามากมาย อย่างบางท่านนี่ไปเห็นหญิงฟ้อนรำนะแต่งตัวสวยงาม แล้วก็ร่ายรำ ในทางที่กระตุ้นให้เกิดกำหนัด คนทั่วไปไม่มีการตั้งรับที่ดี เมื่อเห็นภาพเหล่านี้จิตก็เกิดกำหนัดเกิดเป็นอกุศล เพราะไม่มีสติแต่ว่าท่านที่ฝึกดีแล้วท่านเห็นเหล่านี้ จิตท่านก็สงบได้ ไม่ใช่แค่สงบหรือนิ่งอย่างเดียว แต่ท่านก็กลับใช้สิ่งที่เห็นนั้นให้เป็นประโยชน์ได้ด้วย อย่างเช่นบางท่านก็มองว่าเนี่ยมันเป็นอุบายของมาร มารนี่มันอาศัยกามนี่มาเป็นอุบายมาเป็นกับดักเพื่อล่อให้เราตกเข้าไปในกามนั้นให้เราตกเป็นทาสของกาม ท่านพิจารณาเช่นนี้ก็เห็นโทษของกาม ว่ากามนั้นเนี่ยมันน่ากลัว เมื่อเห็นโทษของกามนี้ท่านก็ เรียกว่าปล่อยวางในกามได้ สามารถจะหลุดพ้นได้ขณะที่เห็น ภาพที่มายั่วยวนนั่นเอง อันนี้ก็เรียกว่านอกจากรักษาใจให้นิ่งได้แล้วยังเอาสิ่งที่เห็นนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในทางที่ ทำให้เกิดการบรรลุธรรมได้ อันนี้เรียกว่ามีโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการคือการคิดเป็นมองเป็น นะซึ่งเราก็ต้องสอน ให้กับตัวเองด้วยแล้วก็สอนให้ลูกหลานหรือว่าสอนลูกศิษย์ของเราด้วย เกิดโยนิโสมนสิการคือคิดเป็น มองเป็น บางท่านนี่ถูกหญิงแพทย์สยานี่มายั่วยวน มาชวนให้ลาสิกขาว่าไปบริโภคกามกันเถิด นะเพราะว่ายังหนุ่มยังแน่น เอาไว้ค่อยแก่แล้วค่อยมาบวชก็ได้เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งสองโลกนะ คือว่าในขณะที่วัยหนุ่มก็ได้ บริโภคกาม นะหรือได้เสพกาม ในวัยชราก็ได้ปฏิบัติธรรม ยังไม่ต้องมาปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็ได้ แต่ท่านที่ถูกยั่วยวนแบบนี้จิตท่านกลับนิ่ง ไม่หวั่นไหวไปตามคำพูดหรือว่าอาการที่ได้เห็น ไม่เพียงแต่เท่านั้นท่านก็ยังมองต่อไปด้วยว่าโอ้ นี่แหละคืออุบายของกาม นี่แหละคืออุบายของมารที่มันใช้กามมาเป็นเครื่องล่อ มารมันใช้กามเป็นเครื่องล่อให้เราตกอยู่ในอำนาจของมัน ท่านมองเช่นนี้ท่านก็เกิดปลงขึ้นมา แล้วก็เห็นโทษของกามจนกระทั่งปล่อยวางได้ คือถ้ายังไม่เห็นโทษนี่ก็ยังยึดติดนะ แต่พอเห็นโทษแล้วเนี่ยมันก็ปล่อย ที่เรายังยึดติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้เพราะเรายังไม่เห็นโทษมันจริงจังพอท่านเห็นอย่างนั้นท่านปล่อยเลย ก็บรรลุธรรมได้เหมือนกัน ถ้ามีพระที่บรรลุธรรมได้ทั้งทั้งที่อยู่ต่อหน้าภาพที่มันชวนให้เกิดกำหนัด หรือว่า ถูกกระตุ้นในทางกามราคะแต่ว่ามันไม่เกิดผลแก่ท่านเพราะว่าท่านมีวิธีการตั้งรับ มีวิธีตั้งรับที่ดี ตั้งรับแล้วจิตนิ่งพอจิตนิ่งแล้วก็ เอาสิ่งที่เห็นนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ นอกจากไม่ขาดทุนแล้วยังกำไร ธรรมะในพุทธศาสนาจะมีสองอย่างอยู่เสมอนะอันที่หนึ่งคือเป็นช่วยในการตั้งรับ ไม่ให้จิตเป็นทุกข์ไม่ให้จิตเป็นอกุศล ก็คือมีสติ เจออะไรก็ตามจิตก็นิ่งได้เจอความพลาดพลาดสูญเสียจิตก็นิ่งได้เพราะเห็นเป็นธรรมดา เพราะเห็นว่านี่คือโลกธรรมหรือเพราะมีสติรู้ทันจิตที่หวั่นไหวรู้ทัน กำหนัดที่เกิดขึ้นรู้ทันโทสะที่เกิดขึ้น อย่างเช่นถูกตำหนิถูกต่อว่า เอาคนธรรมดาก็ตั้งรับไม่ทัน จิตก็โกรธเกิดโทสะขึ้นมา แต่ว่า ผู้ที่มีธรรมะมีสติ ก็ สามารถที่จะรู้ทันโทสะที่เกิดขึ้นแล้วก็ วางมันได้ ก็ทำให้จิตเป็นปกตินิ่งได้ หรือท่านที่ฉลาดกว่านั้นก็เอาคำตำหนิของเขาเนี่ยแหละมาพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นมีประโยชน์แค่ไหน คำตำหนินี่ มันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะ มันอยู่ที่ว่าประโยชน์มากหรือน้อย อาจจะมีประโยชน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีประโยชน์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมีประโยชน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีประโยชน์ เหมือนกับขยะเนี่ย ขยะนี่ถ้าใช้ให้เป็นมีประโยชน์ทั้งนั้น จะไปทำเป็นปุ๋ยก็ได้ ถึงแม้ว่าขยะบางอย่างมันมีพิษเราก็เอาทิ้งไปได้ เอามารีไซเคิล เอามา reuse ได้ ขยะที่ทิ้งเนี่ยเป็นปุ๋ยก็ได้ หรือว่าจะมาแยกเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกมาก็ได้ ให้คำตำหนิก็เหมือนกัน อย่าไปมองว่ามันเป็นขยะที่ไม่มีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์มากบ้างน้อยบ้าง อยู่ที่ความฉลาดของเราว่าจะเอามาเลือกใช้แค่ไหน มีบางท่านอย่างเช่นเจ้าของเมืองโบราณซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว เป็นคนรวยมาก แต่ว่าเป็นคนที่ศึกษาธรรม แกบอกว่าวันไหนไม่ถูกตำหนิวันนั้นเป็นอัปมงคล คำตำหนิก็เป็นมงคลนะ ถ้าหากว่ารู้จักมองรู้จักใช้ แต่อย่างแรกที่ต้องทำคือทำใจให้มันนิ่งให้ได้ เวลาถูกตำหนิ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยชอบคำตำหนิ เราเจอคำตำหนิแล้วจิตใจเราหวั่นไหว บางทีเขาตำหนิเรื่องงานใจเราก็ทุกข์ไปแล้ว อันนี้เราต้องเรียนจากพวกฝรั่งนะ ฝรั่งนี่เขา เวลาเขาตำหนิเรื่องงานเรื่องการเขาวิจารณ์เรื่องงานเรื่องการเขาวิจารณ์กันเต็มที่ คนถูกวิจารณ์หรือเจ้าของงานนี่เขาก็ไม่ไม่โกรธโมโหมาก เพราะรู้ว่าสิ่งที่ถูกวิจารณ์นั้นคืองานไม่ใช่คือตัวเขา แต่คนไทยเราเดี๋ยวนี้เอาเราไม่แยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน เราเอาตัวตนไปผูกยึดติดกับงาน พอวิจารณ์งานก็เหมือนกับวิจารณ์ตัวเรา ก็เลยพูดกันไม่ได้วิจารณ์กันไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีนินทาแทน เพราะว่าพูดต่อหน้าไม่ได้ ก็เรียกว่าเสียประโยชน์ ทางพุทธศาสนาจะเน้นมากเลยว่าให้เรารู้จักใช้คำวิจารณ์คำตำหนิให้เป็นประโยชน์ พระพุทธเจ้าก็ยังเคยเปิดให้พระสงฆ์นี่วิจารณ์ว่าพระองค์นี้มีอะไรที่บกพร่องมั่ง อันนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าเรามีท่าทีที่ดี เรามีธรรมะเป็นเครื่องตั้งรับ เราก็สามารถจะ รักษาใจไม่ให้กระเทือนไปกับรูปรสกลิ่นเสียง ต่างๆที่เข้ามากระทบได้ มันเข้ามากระทบนะแต่ใจไม่กระเทือน มันเข้ามาทางตา แต่มันก็หยุดเท่านั้น มันไม่กระเทือนไปถึงใจ เข้ามาทางหูมันก็หยุดแค่นั้น ไม่กระเทือนมาถึงใจ เพราะเราไม่ได้ยึดติดมันว่ามันเป็นตัวเป็นตน นะเมื่อใจไม่กระเทือนแล้วใจนิ่งแล้วก็สามารถจะใช้สิ่งที่เห็น เอามาให้เป็นประโยชน์ได้ ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน ก็ยังรู้จักเลือกเฟ้นสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ เอามาใช้ในการพัฒนาชีวิตของเรา เอามาเพิ่มพูนสติปัญญาของเราได้ อันนี้เรียกว่าต้องรู้จัก มีธรรมเป็นเครื่องตั้งรับ แล้วก็มีธรรมเป็นเครื่องใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งรับอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่พบ สิ่งที่เห็นเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย มันถึงจะครบถ้วน ปล่อยวางอย่างเดียวไม่ได้นะ ปล่อยวางอย่างเดียวไม่พอ ต้องเข้าไปลงมือทำ ใช้สิ่งที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์ อันนั้นแหละถึงจะเรียกว่า ปฏิบัติธรรมได้ครบถ้วน